นะคนแนวเส้นตรงแล้วก็ลดแรงบินต่ำลงมาต่ตลงมานะให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อ,ตนานมมอาการส่งซูมเมอร์น้บไปนะครับลงไป At this time e n n t o slow down and go slowly descending onto the water face until s t the same the same s l to drop the diver into the water รหรับความสูงที่เหมาะสมนะครับในการส่งน้ำไปน้ำลงไปนะครับ ก็ไม่ควรจะเกินประมาณไม่เกิน40ฟุต30ถึง40ฟุตเอ่อัวนู่ o ไห e ตองัดด้ the ม o i t าณเท่าไร่ถ e ากงา่าร t h ออ 我们的王总。